เมื่อผมจะเปิดตาแรกของวัน เลยได้เอาหลวงพี่ทองมาเป็นขวัญและกำลังใจในตี้อีกครั้ง มาดูสิว่าหลวงพี่ทองจะแสดงอิทธิฤทธิ์สามารถทำให้เราได้แชมป์ได้หรือไม่ ไปเบิ่งเอาพี่น้อง let's go.
ตู้ต้องตู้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 นี่เว้นได้มันนี่ ดาวดาวดาว แต่นึงแต่นึง ยังมีตัวนึงอยู่ในบ้าน
มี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 อยู่มันอยู่ตู้ชุบบ่ล่ะอันเห็นบ่หลวงพี่อ๋อ
บ่เห็น
มันไปเลยที่
ผมในมันตัวหนึ่งมองเสาไฟเนี่ย
ไปตรงนั้น
เมื่อกี้มันใส่กันเยอะมันกำลังใส่กันเยอะเมื่อกี้
ผมก็ได้
มันแล่นขึ้นไปถึงเสาไฟอีกตัว
เออ
ดาวสองดาวสองไอ้ได้สองตัว หลังก้อนหินดาวหลังก้อนหินก็ดาว
มาแล้วมาแล้ว
อืมมาก่อนนะยิ่งประทัด
โอ้เกียรดักเลยเกียรเกียรดัก
สองตัวสองตัวอยู่
สวย
แป๊บนึงคิดแป๊บนึงพี่พี่ไม่ได้เข้าพี่ไม่ได้เข้า
ปฏิวะ มีตัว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 
มาแล้ว
Triple kill.
มีตัวอยู่บ้านผม
จับ เพื่อเดือดออกทางไหนล่ะ มันจะยิ่งเจ็บแม่มันแท้ ไปตายวงเลย
เอาวงก่อน
คิดคิดจ่ายวงได้คิด
เอาวงก่อน
เดี๋ยวแล้วมันเจ็บนะ ขึ้นมาบนนะ นะครับ
สางแมนผิด
ไปบงไหนไปบงไหนบ่ไป มีคนมีคนอยู่ตู้มีคนอยู่ตู้มีคนอยู่ตู้
เป็นอย่างเวลาดีดมักสตัน
ดาวนึงดาวนึง แตกนึง แตกนึงแตกนึง
โอ้ตึงเกินของพี่
ยังอีกตัวนึงอยู่ตู้อยู่ตู้อยู่ตู้ ไอ้พวกเขาไอ้พวกเขา
บริเก็บผัดยาแม่งมั้งกู อายุใกล้อายุสามสิบครับแต่ยาใหญ่สองอยู่ผมได้อยู่
ขอเดี๋ยวจะหน่อยมาขอได้ที่ล่ะ
เอาเลยเอาเลย
เอาเลยเอาเลย
ดาววะพี่
บอบอบออยู่ข้างหลังไปข้างหลังน่ะไปข้างหลังน่ะ
เข้าหลัง
เข้าข้างหลังน่ะ โอ้ขอใช้แบบกันยังไอ้ขอเดียวเห็นดีว่ะขอใช้แบบนี้ขอเดียวเลย
เอาเนี่ยยา
โอ้ยหลายสามตัวอยู่ข้างในสามตัวเลย
เอาแล้วเอาแล้ว เยอะนัก
จัดเลย
มุ้ยหวังไฟแสนสามตัวนะระวังนะสามสี่ตัวเลย
หลังไม่ครับ
บางห้านันดาวมาเกิดเปิดก็นอน โอ้สู้กันไหนวะ
โอ้ย
มีหวังไฟแสน
บาเลตบาเลต บาเลตบาเลต
โอ้โห มันโดนตึก
บาหลีจะไปวะ
อยู่เทิกอยู่เทิก
สวย
เทิกแล้ว
ดาวใช่ไหมหลวงพี่
ดาวดาวตายแล้วตายแล้ว มันยังดาวอยู่ด้วย
สวยรู้จักหลวงพี่เปล่ารู้จักหลวงพี่ทองเปล่าบักปอบอืม
เดี๋ยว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  เดี๋ยวคนนี้ก็น่าวิ่งตลอด
อยู่อยู่ ข้างบนกัน
โอ้เกือบแตกไอ้คิดเพื่อน สู้ข้างในข้างใน เก็บมาชุบตัวเองขึ้นมา
แน่
มันอ้อมไปข้างนอกหนึ่งตัว
ลงไป
ลงเลยวะ
ที่ผมที่ผมนะ
ไม่ช่วยกู
มันออกมันออกข้างนอกกับมีข้างในกับมี ตัวไหนเกียรติ
ตรงไหนกิด
โอ้ยบ่ได้ โอ้ยตรงจีนเจ้าพวกเจ้าทุบจะตายเลย
เจ็บหนักเจ็บหนัก เจ็บหนักเลยเลยสวย
Quadra kill.
โอ้โหโอ้มันอยู่เทิงมันอยู่เทิง
เออว่ายัง
โอ้ยมันอยู่เทิงมันอยู่เทิงมันนอนดาวเขาไปติดตามมันมันอยู่เทิงยิงไฟ
เฮ้ย
มันสุกตัวเองได้ปะ อยู่เทิงอยู่เทิงอยู่เทิงมันเหยียบพอดีเลยนะ ไป
ห้อยตีนห้อยตีนน้ำมาเกียรติไม่เห็น ทั้งไหนวะ
โอ้ยอย่าเนี่ยเออข่อยว่ามีนี้ เอาของเขาไป แต่เราเป็นที่พึ่ง
วิ่ง วิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งซ้าย
เนี่ยสูมันตู้ชุบได้มันอยู่ไหนตู้ชุบเนี่ย
เอเดบิว
โอ้ตาย ไปไม่ได้
ไปเลยไปเลยไอแตกไอแตกไอแตก ไอแตกบักบักได้ยิงบ่รู้วะเรียนเลยเรียนคิด เออพักเรียนรถ
นี่มึงดมนี่
เชื่อไอแตกแล้วคิด
ไปยิงเอ ดับเบิลยู นี่
เล่นเลยกินเล่นเลยเออเอานับมาเฮ้าเออมันชุบบ่ได้แล้วล่ะมันชุบบ่ได้แล้ว แม่นั่นโบกมันแห้งแล้ว ไปไปอ่า บัก เอ ดับเบิลยู ยิงไอรู้แต่ว่า เอ ดับเบิลยู ยิงว่าบ่รู้อยู่ไหนแม่บักปอบมั้งไงวะบักคาน อ้าวแล้วหลวง
กิดกิดไอวอลหน่อยดิกิดชุบได้ไหม
หลวงพี่ห้าหกวะเนี่ยเอาเจ้าตั้งซื้อเจ้าว่าหลวงพี่ห้าหกป่ะ
ข่อยยิงบ่เป็น
เอาละเออเอาเลยพ่อเอเปิดสโคปรักกับมันเลยมันจะเก่งเท่าไหร่บักปอบเนี่ยฮะหลวงพี่
อ้าวกิดตรงไหน
บนยิง อยู่ชั้นบนสุด
มันดาวตรงไหนอยู่มันคาดตรงวัน คิดที่สามไปเนี่ย ผมนี่ มาหาอะไรก็ยิงข่อย ผมเก็บจบมัน
ไม่มีเหรียญเหรียญชุบได้ไหม
โอ้
เรียนมากินหกพันผุดอะเมื่อกี้เห็น
โอ้มันเด่นบาเดกันว่ะ
เจอมันยังมีตัวนี่หว่า
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
มันเด่นทนายคู่เดี๋ยวเพื่อมันจะได้ออกข้างนอกเขาจะทักมันอยู่ข้างนอกมีหมองมองอยู่
อยู่ฟังข้าง อยู่ใต้ตีนคอยเนี่ยมังลงรถเนี่ยไอ้ว่าฟ้าตัวนึง เออตกเขี่ยเอ้ยเมียมึงเอ้ยเอาวันหลวงพี่ผมมาแล้ว
ยิงเอาเอาเออสวย
ไปเรียนเนาะคอยชุบเอง อีห่านี่ เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวข้างในข้างในเขาต้องเข่าในแล้วจากวันนี้เดี๋ยวเขาวงบีบเขา
ไปไปไป
ขออย่าเนี่ย
เออจอยบ่ทิพย์เถื่อนว่าแตกว่ะ
วง วงที่อยู่นอกวงอยู่นอกเป็น
โอเคอยู่ใส่กับหัวเจ้าอยู่นอนก็พยดุนข่อยอยู่ไหนมันจะดูว่าวงอยู่ไหนเออ มันอยู่ไหนหลวงพี่ นี่บ่
จักคนยังไงว่ามันถิ่มยังตายว่าอยู่นี่
อ๋อนี่นี่ข้างในอยู่ข้างใน
อืม
เออแตกเอาบักปึกเว้ยฮะ
สวย
บอกเฟิกเลยหลวงพี่รอครับท่าน
โอ้โห ไม่น่าเชื่อเราจะมากับหลวงพี่ทองเราจะได้แซมอีกแล้วนะว้าว บารมีหลวงพี่ทองภาคที่สี่ <laughs>
เลยเรา
ธรรมดาหลวงพี่ทุกมือนี่ตึงนะ เออดับมีสองพันนะหลวงพี่ป้าไก่เคียงกับข่อยนะเฮ้ยอันดับสองนะมีอันดับสองคือหลวงพี่เลยนะเดี๋ยวดิเฮ้ยตึงเกินเดี๋ยวดิ